โฉม tank สามร้อยให้กลายเป็น G แปดร้อยโหดๆแบบนี้ครับนี่หาดูแป๊บนึงเดิมๆจะแบบนี้ ผมยังนึกอยู่ตั้งนานนะว่าเดิมๆเหมือนอะไรผมว่าเหมือน Bumblebee เวอร์ชัน Camaro ภาคแรกๆเลยเนี่ยเห็นไหมตาเขานี่แต่พอเราแปลงโฉมแล้วปุ๊บพี่ดูแบบเป็นกล้ามาแบบบึกบึนนะครับเราเปลี่ยนอะไรบ้างด้านหน้าเราเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะแบบนี้เลยครับชุดกันชนหน้าไฟหน้ากระจังหน้าฝากระโปรงที่สำคัญเอกลักษณ์ของ G-Class นี่คือไฟตรงนี้นะฮะต้องมีนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็โป่งล้อออกมาอย่างนี้นะครับที่สำคัญครับไฟเลี้ยวจะเป็นวิ่งด้วยนี่เป็นไงโอ้โห fitment คือหล่อล่ำบึกนะครับต่อมาฝากระโปรงผมให้ดูก่อนเอกลักษณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับจะเป็นฝากระโปรงชิ้นนี้ปุ๊บแล้วก็เบิ้ลด้วยชิ้นนี้ top ขึ้นมาอีกครับเพิ่มความโหดนะครับต่อมาจะเป็นบันไดครับด้านข้างตรงนี้ล้อมาไหมครับซุ้มล้อแบบนี้ครับโป่งขึ้นมาเพราะว่าคันนี้เปลี่ยนล้อพอใส่ล้อแล้วปุ๊บจะดูแบบเต็มขึ้นมานะครับอ่ะด้านหลังเราก็เปลี่ยนกันชนหลังแบบนี้ด้วยนะครับ นี่พร้อม diffuser หลังแบบนี้นะครับสวยๆหล่อเลย อันนี้คืองานดิบนะยังไม่เสร็จนะครับนี่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราจะทำสีออกมาให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับว่าทำสีมาแล้วจะโหดจะสวยดุขนาดไหนนะครับให้นี่ดูโหดๆไหมนี่มาแล้วก็ตรงนี้นี่สวยๆนะครับเรียกว่าคือเราย้ายมาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็จะเป็นกล้องหน้าเห็นว่าจะอยู่นี้ย้ายมาครบจบนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่ใช้ tank สามร้อยอยู่นะครับอยากตกแต่งนะครับเพิ่มความโหดดุดันแบบนี้นะครับเรามีครบจบนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งล้อยางเบรกโช้คครบครบจบๆนะครับได้ที่ AUTO LIFT TECH นะครับเจอกันครับผม